สองตัวเลย คนนั่นน่ะ มีคนแปดด้วย รถเร็วเร็วเร็ว เอาชิปมันมาแล้ว ไหนวะ นั่นน่ะ วิ่งแล้วนั่นน่ะ คน เฮ้ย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  ลบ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  โอเค
เล่นยังไงพี่ คนเยอะแน่เลย
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า อืม จบพวกมัน
เจพี่ขอบคุณครับ
อ้าวมันนอกแล้ว วงอ่ะ
รถ จะมีปืนให้ผมไหม ผมไปเก็บตรงศพไอ้ตัวนั้นกัน
เอามันมาแล้ว เรียบร้อย <laughs>
เฮ้ย
ไป เนี่ยอันนี้เอายานี้ไป
โอเคครับ
ไม่ทันไปเก็บศพอ่ะ
อยู่ตรงไหนครับพี่
นี่
โอเคครับ
มันตื่น
เออมันตื่นมันชุบ
<laughs>
เฮ้ยพี่
น็อกยัง สองตัว <laughs>
เรียบร้อย
กินใจ ได้ยาอ่ะได้ครับ เขาเรียกภาษาอังกฤษให้ไง
เฮ้ยมันเล่นอะไรเนี่ยเฮ้ย Let's go let's go let's go Oh my god oh my god
ฆ่าตัวตายไม่ถึง ต้องตามมันไม่มียา มันฆ่าตัวตาย น็อกข้างบนน็อก
สวยพี่ มาสิ
ตายหมดตี้วิ่งไปนั่นเลย
สวยพี่